สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์ สำหรับคนที่เกิดปีระกา ประจำเดือนกันยายน 2567 หรือปี 2024 การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันนะคะ คนที่เกิดปีระกาเดือนนี้ถือว่าดีมากๆค่ะไพ่ออกมาไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะคะอาจจะมีความกังวลใจเรื่องลูกเรื่องบริวารบ้างนะคะ หรือว่า สิ่งที่ต้องจะเตือนนิดหน่อยก็คือปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความนั่นแหละนะคะ หรือว่าในเรื่องของเอกสารที่ว่าใกล้จะหมดอายุแล้วนะคะ อาจจะต้องไปต่อนะคะ ให้เรียบร้อยนิดนึงนะคะ แต่ถ้ามองในเรื่องของงานเนี่ยนะคะไพ่งานสวยค่ะ ก็เป็นคนที่ขยันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีการปรับเปลี่ยนนะคะกับเรื่องของการทำงาน ซึ่งส่งผลในด้านดีมากๆค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะขึ้นไพ่นะคะ6เหรียญค่ะ7เหรียญแล้วก็ไพ่ราชาเหรียญถือว่าดวงการเงินเนี่ยค่อนข้างดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนที่เกิดกำไรนะหรือแม้แต่เรื่องของงานก็สร้างรายได้ค่ะ หรือตำแหน่งของตัวบ้านตำแหน่งของตัวร้านนะคะ ก็ทำให้เกิดในเรื่องของรายได้ที่ดีในช่วงนี้ด้วยนะคะ แต่สิ่งที่อยากจะให้ระวังก็คือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่ครองคนรักค่ะ หรือญาติพี่น้อง หรือแม้แต่นะคะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารการถูกปรับ หรือเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้บ้าง อันนี้เราก็ไปควบคุมแล้วกัน ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดก็มีดวงค่ะที่จะพบรักที่ดีหรือพบรักแท้นะคะฉะนั้นถือว่าเป็นความรักที่คนโสดมีโอกาสจะพัฒนาได้ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะอาจจะมีเรื่องของการหย่าแก้เคล็ดนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคู่กัน หรือเป็นความรักนะคะที่สนับสนุนกันค่ะ แต่ถ้าคู่ไหนนะคะไม่ได้มีเรื่องของการหย่าแก้เคล็ดแต่กำลังมีปัญหาชีวิตคู่ ถามว่าเป็นคู่ชีวิตที่ดีนะคะ หรือเป็นความรักที่ดีไหมเป็นความรักที่ดีมากนะเป็นคู่กันนะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามนะคะ ก็มีโอกาสที่จะกลับมารักกันมากยิ่งขึ้นค่ะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ให้ระมัดระวังปัญหานะคะทรวงอกเต้านม ช่องท้องกระเพาะอาหารถุงน้ำดีท่อน้ำดีค่ะ นะฉะนั้นช่วงนี้เราก็ต้องดูแลสุขภาพตรงส่วนนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันเป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์ถือว่านะคะส่งผลดีกับเรื่องงานนะแล้วก็ส่งผลดีกับเรื่องของการเงิน เด่นกับเรื่องของความรัก คุณสุภาพสตรีเด่นค่ะ หรือจะมีคุณสุภาพสตรีเข้ามานะคะนำข่าวดีแล้วก็นำความสุขมาให้ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ ถือว่าประสบความสำเร็จกับเรื่องของการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการร่วมหุ้นลงทุนนะหรือการเจรจาข้อตกลงนะคะก็ถือว่านะคะมีโอกาสที่ดีมากๆ อาจจะมีคนที่มีในเรื่องของกำลังนะคะหรือเรื่องของการเงินดีๆ เข้ามาสนับสนุนกันด้วยค่ะ ส่วนเรื่องของรายได้การเงินดีมาก มีโอกาสที่จะมีเรื่องของข่าวการเงินนะคะหรือการเงินก้อนโตเกิดขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงนะคะที่จะพบรักที่ดี หรือพบรักที่กับคนที่มีฐานะการเงินน่ะ แต่ว่ามันยัง มีการพัวพันกับคนเก่านิดนึงนะคะอาจจะมีเรื่องของปัญหาแทรกซ้อนหรือรักซ้อนมากกับคนเก่านะคะอันนี้คนโสดก็ไปคุยกัน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะก็เป็นคู่ที่มีผลประโยชน์ร่วมกันแหละนะคะก็มองว่ายังเป็นคู่ที่รักกันนะแต่อยากให้กลับไปปรับกันให้เยอะ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันอังคารถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานค่ะอิทธิพลของไพ่การเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะการเงินรายได้ดีด้วยนะคะการงานส่งผลถึงรายได้การลงทุนทำให้เกิดกำไรส่วนเรื่องของความรัก คนโสดก็มีดวงค่ะที่จะพบรักหรือมีดวงที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์นะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็มองว่าเป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานการเดินทางอาจจะมีข่าวทางไกลหรือมีผู้ใหญ่มาเยือนค่ะซึ่งถือว่าทำให้เกิดโอกาสมากๆส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีนะคะแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกบ้างนะคะแต่ถือว่าดวงการเงินยังมีคนอุปถัมภ์ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดเนี่ยนะก็มีดวงที่จะพบรักทางไกลนะแต่ความสัมพันธ์ยังมีปัญหาอยู่นะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราต้องพูดคุยหรือพัฒนากันไปก่อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะมองว่าอาจจะมีปัญหากันแต่มองว่ายังปรับกันได้นะคะแล้วคนไหนที่กำลังทำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะก็น่าที่จะมีเรื่องของข่าวดีนะ คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีค่ะถือว่าเดือนนี้การทำงานหรือความรับผิดชอบจะค่อนข้างมากค่ะแต่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จส่วนเรื่องของการเงินรายได้นะยังเข้ามาค่ะก็ยังเป็นเดือนที่ยังมีการเงินนะคะเกิดขึ้นนะคะแต่ก็ยังเป็นเดือนที่ยังมีการหมุนจ่ายเงินอยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะที่เกี่ยวข้องกับเอกสารหรือการถูกปรับด้วยส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะคะแต่เป็นความสัมพันธ์ที่นะคะต้องใช้เวลาส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นคู่ที่ยังช่วยเหลือกันอยู่นะคะแล้วก็อยากให้ปรับในเรื่องของความสัมพันธ์กันสักนิดนึง คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์อันนี้เด่นเรื่องงานนะคะการเคลื่อนไหวกับเรื่องงานการแข่งขันการประมูลงานหรือการเข้าหาผู้ใหญ่หรือลูกค้าในช่วงนี้นะคะจะเกิดความสำเร็จและทำให้มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการเงินรายได้ดีเลยนะมีดวงที่จะได้การเงินที่มาจากงานไปติดต่องานแล้วมีการเงินพิเศษเกิดขึ้นหรือแม้แต่การมีโชคลาภนะกับเรื่องของการเงินนะคะคือไปติดต่องานที่ไหนถ้าเขามีการขายฉลากลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ลองเสี่ยงดูนะสถานที่เราไปติดต่องานน่ะนะคะอันนี้ก็ถือว่าจะมีโชคตรงส่วนนี้ค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักจากการทำงานนะคะพบคู่ขยันส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะยังเป็นความรักที่ส่งผลในด้านดีค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะถือว่าเดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบางคนเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะหรือมีการเปลี่ยนในเรื่องของลูกน้องก็ได้นะก็เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งรวมถึงเรื่องของธุรกิจการค้าการขายเกิดสภาพคล่องหรือเรื่องของการทำงานต่างๆการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความลงตัวนะคะอาจจะเป็นเดือนที่เป็นชีพจรลงเท้าแหละหรือมีเรื่องของการเดินทางนะคะเกิดขึ้นในช่วงนี้แล้วก็ลูกนะหรือว่าข่าวดีเรื่องลูกเนี่ยนะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะในช่วงนี้ส่วนเรื่องของการเงินนะคะรายได้นะยังเกิดสภาพคล่องค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงพบรักต่างวัยนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความรักที่ยังช่วยเหลือกันในเรื่องของการทำธุรกิจหรือการดูแลครอบครัวหรือการดูแลลูกนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปเปิดกิจการได้ในช่วงนี้ค่ะ ก็คือนะคะ วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ แล้วก็อาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขก็บอกว่าปัญหากับเรื่องงานจะค่อยๆนะคะคลี่คลายลงไปนะคะ ผู้ใหญ่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะ หรือสามารถปลดล็อกนะในเรื่องของปัญหาการงานได้ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยไพ่แสงสุขยังออกอาการเตือนอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของรายได้แต่ค่าใช้จ่ายยังมาก แล้วก็เรื่องของการเซ็นสัญญาต่างๆ อยากจะให้ตรวจสอบนะสัญญากับผู้ใหญ่หรือเงื่อนไขที่มันเข้ามาเนี่ยนะคะต้องตรวจสอบด้วยเพราะมีโอกาสที่จะถูกเอาเปรียบกับเรื่องของการทำงาน หรือถ้ามีเรื่องของเงื่อนไขข้อเสนอเข้ามาแล้วอย่าล่าช้านะคะ เราก็รีบเข้าไปพูดคุยติดต่อนะ แล้วก็ดูรายละเอียดให้ชัดเจน จะทำให้เรื่องของโอกาสด้านการเงินยังเกิดขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขบอกคนโสดนะคะ ก็มีคนเข้ามานะ แต่เป็นความรักที่มีความแตกต่างมากเกินไป ฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบร้อน แล้วก็ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องปรับกันในช่วงนี้ค่ะ สุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องของช่วงบนค่ะ เรื่องของผิวหนัง อาการปวดกระดูกไขสันหลัง แล้วก็อาการปวดกระดูกแขนหรือข้อศอกนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ